สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับเป็นช่วงหน้าเกี่ยวเนาะนะครับตัวนี้ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเป็นคูโบต้าครับพี่น้อง DC70 ครับตัวนี้ แต่ก็นอกขออนุญาตนอกเรื่องของ จอห์นเดียร์นิดนึงนะครับ นี่ถอยยางไว้ครับ แปลงนี่ครับพี่น้องแล่นมาแล้ว6 รอบ น่าจะอีกบ่โดนกระเบิด โอ้จวดขนาด จวดแห้ง ครับดินก็ชุ่มๆครับเป็นหน้าเนิ่นๆแน่จังหน่อย นะครับ ตัวนี้ โอ้ยางตามเพิ่นบ่ทันดอก นะครับ เกี่ยวเขา DC 70แกะกล่องมาประมาณ5 ปีน้อง นะครับโอ้ ดินก็ประมาณนี้ครับ มีน้ำแน่ชุ่มๆเนาะ นะครับ เจ้าของนาว่าโอ้เสียดายฝนมาสาว่าซั่น ประมาณนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ทางผลส่วนผลครับ ไปลัดหนารถเกี่ยวไปเลย <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องนะครับสิให้ นะครับ พอให้พี่น้องเบิ่งนะครับกันเรื่อยๆนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าว DC 70พี่น้อง สภาพยังไม่ไหวอยู่เลยครับตัวนี้ ครับ หาเราสติกเกอร์ อย่างนี้เลิศซับมาสั่นนะครับ กระดูกเขาบับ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 เลย ของแท้ครับ ผู้เบา ขับรถได้ข้างหน้า อันนี้จะเป็น DC 70ร่องกระสอบพี่น้อง นะครับเป็นร่องกระสอบอยู่ พี่น้องเกษตรกร นะครับในละแวกพื้นที่นั่นนี่เพิ่นก็ยังใส่รถกระสอบอยู่นะครับ โดยเอิ้นว่านะครับ เก็บง่ายเพิ่นว่าซั่นนะครับ แล้วก็ง่าย การขนส่งนะครับผม เอาไปแล้วก็ไปตากนะครับขึ้นเหล้าพี่น้อง ไปแล้วครับ เอาท่าครับ เพิ่งจากแป้งนี่ก็ น่าจะอีก บ่โดน นะครับแล้ว อีกบ่โดนน่าจะเซ็ตนะครับ เอา ห่วงงาม ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อู้ไกลๆเพิ่นก็จะเป็นเพิ่นปลูกมันสำปะหลัง นะครับไกลๆ ขายสมคือกัน ก็เลยถือโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นะครับเบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้ นะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมพี่น้อง นะครับ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามานะครับขอบพระคุณทุกคอมเมนต์และก็ยอดไลค์นะครับและก็ยอด Subscribe นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ ไปฮอด 10,000 Subscribe นำกันพี่น้อง นะครับ ถ้าฮอด 10,000 Subscribe เดี๋ยวทิดบาจำนวนจะมี รางวัลแจกนะ มีของแจกแน่นอนครับฮอด 10,000 Subscribe เด้ นะครับตอนนี้ใกล้ๆแล้วล่ะ นะครับ ก็จังได้ก็ฝากพี่น้อง กดติดตามช่องน้อยๆช่องหนึ่งนำแน่เด้อครับเด้ออย่างช่องของ กระผมนะครับ เห็นบ่ เห็นหายอยู่ใส่ มาอีกแล้วครับ วนรอบหนึ่งคราวเดียว โอ้ คราวเดียว กะ ในรูปแบบของเครื่องจักรกลเกษตรพี่น้องนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ ให้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาอยู่นะครับพี่น้อง บ่จำเป็นนะครับว่าต้องใช้ เครื่องจักรกลเกษตรที่ใหญ่อย่างเดียวนะครับ ขออนุญาตแนะนำว่าให้เหมาะกับ งานที่เราเฮ็ดอยู่นะครับ เหมาะกับหน้างานของเรา นะครับ จะง่ายในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ DC70 พี่น้อง เกี่ยวเขายืนๆครับตัวนี้ เร็วแรงบ่มีสะดุดเลย เด็กตัด นี่สุดยอดครับ นะครับ ทีมงานเพิ่นล่องกระสอบ ยกดิโป้ให้เลยว่าท่าน ขอบคุณหลายๆครับให้จิตบาทจนเดี๋ยวบนมารีวิวให้ มานะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมอยากให้ จิตบาทจนบนได้รีวิวเนาะนะครับ หรือนะครับ อยากใช้คลิปการทำงานของกระผมแน่ว่าสั่นเดี๋ยวจัดให้พี่น้อง คอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปครับเดี๋ยวจะไปหา นะครับ นี่ นะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำแน่ด้วยครับผม คำเว้าคำจาใดที่ทิดบาสจนบนเว้าแล้วนะครับ บ่ถือของถือที่ก็ ขอโทษขออภัยนำแน่นะครับผมอาจจะเป็นการล่วงเกินพี่น้องโดย นะครับ ทางอ้อมหรือจังใดก็ตามที่นะครับขออนุญาตขอโทษขออภัยนำนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพาพี่ป้าน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปสิเป็นอีหยังหันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม